สวัสดีค่ะ แม่แนมณสิพัฒน์นะคะ วันนี้ตั้งแต่ช่วงเช้านะคะ ก็แนมมีนัดคุณหมอสองท่านนะคะ ก็ท่านแรกนะคะ ก็จะเป็นทางด้านของคุณหมอทางผู้เชี่ยวชาญด้านสมองนะคะ ที่แนมมีการทำ เอ็ม อาร์ ไอ ไปเมื่อตอนช่วงแอดมิทนะคะ วันนี้เขาก็ติดตามอาการค่ะ แล้วก็ไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วงนะคะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะน้ำก็อยู่ที่แผนกอาอายุรกรรมนะคะ เพื่อติดตามเรื่องผลของการทำอ่า เอ็ม อาร์ ไอ ไปที่เราเจอถุงน้ำนะคะ วันนี้คุณหมอก็นัดติดตามอาการทั่วไปนะคะ แล้วก็อ่าทำนัดล่วงหน้าไว้อีกหนึ่งปีนะคะ เพื่อที่จะ ติดตามตัวถุงน้ำที่เราเจอ ขนาดสองมิลนะคะ เดี๋ยวจะมีภาพให้ดูนะคะ ก็จะเป็นภาพนี้เนาะ
อ่ะตรงนี้ก็เป็นส่วนของต่อมใต้สมองเนาะนะคะนะตรงนี้นะเป็นถุงน้ำที่เราเห็นเนาะขนาดไม่ใหญ่มากนะไม่ถึงเซนติเมตรนะสองสามมิลเท่านั้นเองตรงนี้เนาะอ่า
โอเคค่ะ
อ๋อโอเค จะได้แบบเวลาไปตรวจเองจะได้ไม่งงนะ
โดยรวมก็คือติดตามอาการที่เนื่องจากปวดหัวนะคะ ก็ไม่ไม่ได้มี ความน่าเป็นห่วงอะไรนะคะ แล้วก็ที่ น้ำปวดหัวเนี่ยก็ไม่ได้เกี่ยวกับตัวถุงน้ำนี้นะคะ พอดีเราทำ เอ็ม อาร์ ไอ กันแล้วก็เจอด้วยความบังเอิญนะคะ ก็ ถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้มีการเจริญเติบโตขึ้นเนี่ย ก็ไม่ได้มีความน่าเป็นห่วงอะไร นะคะ ก็ถือว่าดีขึ้นนะ ไม่ต้องใช้ยาแล้ว ไม่ต้องมีการจ่ายยาเกี่ยวกับอาการทางสมองนะคะ ก็ จะเป็นในเรื่องของกายภาพบำบัดนะคะ เป็นเรื่องกล้ามเนื้อโดยส่วนใหญ่ก็ถือว่าโชคดีมากๆที่อาการปวดหัวครั้งนี้ไม่ได้ไม่ได้มีผลอะไรกับสมองที่อย่างที่เรากังวลในช่วงแรกนะคะ
ก็จะมีแค่นัด follow ก็คือเป็นปีหน้าเลยนะคะ ที่จะ เอ็ม อาร์ ไอ กันอีกครั้งหนึ่งเพื่อติดตาม วัดผลขนาดของถุงน้ำที่เราได้เจอนะคะ เราบังเอิญเจอจากการ เอ็ม อาร์ ไอ นี่แหละ ซึ่งมันไม่ได้ ไม่ได้มีผลเกี่ยวกับอาการที่น้ำปวดหัวแต่อย่างใดนะคะ ก็ ตัวนี้เราไปเจอกันโดยบังเอิญ คุณหมอก็เลยบอกว่าถ้าขนาดมันเล็กมากนะคะ แค่ประมาณสองมิลนะคะ ไม่ถึงหนึ่งเซน ก็ไม่ได้น่าเป็นห่วงอะไร ตัวนี้เราแค่ติดตามว่าเขามีการเจริญเติบโตไหม ถ้าเขาไม่ได้มีการเจริญเติบโตแบบขนาดใหญ่ขึ้นจากสองมิลที่เราเจอปัจจุบันนี้นะคะ ถ้าสมมติปีหน้ามันไม่ได้มีการใหญ่ขึ้น ไม่ได้มีการโตขึ้นก็ ก็ไม่เป็นอะไรนะคะ ก็สามารถที่จะใช้ชีวิตได้ปกติเหมือนคนทั่วไปนะคะ พอเสร็จจาก ทางคุณหมอเชี่ยวชาญด้านสมองเสร็จแล้วเนี่ยน้ำก็ไปที่แผนกสูตินรีนะคะ ต่อเลยเพื่อพบนัดกับคุณหมออีกท่านหนึ่งก็คือคุณหมอวิชัยนะคะ ทำ ที่ฝากครรภ์นะคะ วันนี้นะคะก็ สิบเก้า สัปดาห์แล้วนะคะ
นี่จะเป็นใบหูนะ นี่หู ขากรรไกร ท้ายทอยหัวไหล่
เนี่ยน้องเนี่ย
แขนนะครับมันเป็นนิ้วมือนะ นิ้วโป้งจะไม่เห็นนะกำก็เห็นละ
อันนี้ด้วย
นะ
นอนตะแคงคว่ำ
อันนี้ด้วย
อืม
ตื่นอยู่ใช่ไหม
หมอต้องปรับต้องตื่น ถ้ามีขยับตัวด้วยก็ตื่นนะครับแต่ลืมตาที่ไม่อยู่
อันนี้ด้วย
ใช่เลย
อันตราย
หันหน้ามาแล้วจีน่าน้องหันมามองพี่จีน่านะ
เขาก็เขาก็ขยับตัวตลอดเลยนะ
มันจะมีบางช่วงที่ ไม่ขยับหลับ
ยิ้มด้วย <laughs> เหมือนยิ้มเลยอะ
จะมีสายสะดือนะ จมูก ปาก คาง ตื่นนะ
ดูจีน่าไปหาลุงหมอ
อืม อืม อืม
อันนี้ขานะ ตรงนี้จะเป็นขาอีกข้างหนึ่ง
ดูดูนะ
ขาเข่าหน้าแข้ง เข่าหน้าแข้ง นี่ปลายเท้าของข้าง
อ่ะทำไมรถของจีน่าโรนี่อ่ะ
ร้อยห้าสิบก็หัวใจเต้นปกติ
ช่วงนี้หนูหนูติดแบบกินแต่ชาเย็น
หมดเลย
งดเลยใช่ไหม
อ่าฮะแล้วชาก็ไม่ดีสำหรับคนท้องอยู่แล้วมันทำให้การดูดซึมแคลเซียมลดลงนะ เรายิ่ง
อ่าฮะ
เป็น ของหวานไม่ดีสำหรับคนท้อง
จ้ะโกโก้อะไรก็ได้
ไม่เอาค่ะกินน้ำเปล่าดีกว่าเนาะ นี่เป็นห้านิ้วนะ มันจะเรียงกันนี้นะครับ โป้งชี้กลางนางก้อยนะ
อ่าฮะ
ตรงนี้เป็นข้อมือ
อืมจีน่าเดิน อ่าจีน่าเดินมาดูสิ เดินมาสไลด์ลงมา สไลด์ลงมาปึ้ง
เขาไม่อยากอะไรพวกนี้ไหมคะแบบเราควรอะไรอยาก
เดินไป
ไม่เกี่ยวเลย อย่างคนที่ติดหวานประจำเนี่ยบางทีก็อยากกินหวาน
สิบเก้า สัปดาห์ พัฒนาการต่างๆภายในครรภ์ก็คือเราก็อัลตราซาวด์ดูนะคะ อวัยวะต่างๆ โอเค ชัดเจนนะคะ ก็เพศเป็นเพศหญิงชัดเจนนะคะ แล้วก็สรีระต่างๆก็เป็นไปตามวัยนะคะ การดิ้นโอเค เริ่มดิ้นแล้ว เริ่มมีปฏิกิริยาทำให้เราแบบรู้สึกมากขึ้นนะคะ แล้วก็ ที่จะเป็นจุดที่ คุณหมอให้ความสำคัญเพิ่มเติมก็คือการตรวจเบาหวานค่ะ เนื่องจาก ตั้งแต่ที่แนมเริ่มมีอาการแพ้ท้องขึ้นมาเนาะ เราก็ เรารู้สึกว่าเราทานหวานเยอะขึ้นนะคะ ทานหวานเยอะขึ้น แล้วก็ช่วงที่เราแอดมิทเนี่ย น้ำแพ้ท้องถึงขนาดที่แบบน้ำเปล่าก็ดื่มไม่ได้นะคะ น้ำเปล่าก็จะมีความรู้สึกว่าเราทานเข้าไปปุ๊บเราอาเจียนเลยนะคะ ก็จะทานเป็นน้ำเปล่าผสมกับเฮลบูบอยอย่างเงี้ยค่ะ ให้มันมีกลิ่นหอมๆนิดนึง หวานๆนิดนึงนะคะ ก็จะชื่นใจ ผลไม้ที่น้ำจะทานช่วงบ่ายก็จะเป็นผลไม้สุกที่มีรสหวานค่อนข้างเยอะนะคะ ก็คือท้องเนี้ยต้องบอกว่าเรื่องอาหารการกินน้ำ น้ำหลุดเยอะมาก เพราะว่าเนื่องด้วยเรา เราแพ้ท้องค่อนข้างที่จะเยอะ อะไรที่ทานได้ก็คือแบบถ้ารู้สึกว่าทานได้เราทานไปก่อนเลย แนมจะทานไปก่อนเลย ก็คือทานไปเยอะ หลุดไปเยอะ หลุดกับของหวานไปค่อนข้างจะเยอะ ก็เลยมีภาวะที่จะเสี่ยงเบาหวานขึ้นมานะคะ แต่ทางนี้ทั้งนั้นเนี่ยคุณหมอบอกว่าก็ยังไม่ได้ฟันธงนะว่าจะเป็นหรือไม่เป็นนะคะ เพียงแค่ปริมาณน้ำคร่ำที่จากที่คุณหมอเขาวัดปริมาณเนี่ยมันเยอะเกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ควรจะเป็นนะคะ ก็คือมันอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเอ็ด กว่าๆ ซึ่งถือว่าเยอะ มันเกิดขึ้นเนื่องจากคุณหมอได้อธิบายเพิ่มเติมนะคะว่า เมื่อเราทานของหวานเข้าไปเยอะ ไม่ว่าจะเป็นของหวานประเภทคุกกี้เบเกอรี่น้ำหวาน หรือผลไม้ที่ให้รสหวานเช่นทุเรียน มะม่วงสุก มะละกอสุก ลองกอง นะ เงาะ อะไรพวกนี้ ถือว่าเป็น เป็นกลุ่มอาหารที่ให้รสหวานทั้งหมดนะคะ ก็คุณหมอจะให้งดนิดนึง ช่วงนี้ก็คือแนมต้องงดก่อนเพื่อที่จะลดความเสี่ยงตรงนี้ แล้วก็พรุ่งนี้เราจะมีการตรวจวัดเบาหวานกันด้วยการเจาะเลือดนะคะ สำหรับวันนี้นะคะที่พอมาถึงนะคะ อันดับแรกก็ได้มีการเก็บปัสสาวะนะคะ เก็บปัสสาวะวัดความดัน แล้วก็ชั่งน้ำหนัก วันนี้น้ำหนักคุณแม่ก็ขึ้นมา ห้าสิบสองจุดแปด แล้วค่ะ ก็ถือว่าขึ้นมาเยอะนะคะ พอด้วยน้ำหนักที่ขึ้นมาเยอะคุณหมอก็เลยขอแบบขอตรวจเบาหวานเธออะไรอย่างนี้ ก็พยายามอย่าเสี่ยง ว่าเรากินของหวานเข้าไปเนี่ย ของหวานเนี่ยค่ะ น้ำตาลนะคะ ก็จะซึมเข้าไปถึงตัวทารกเนี่ยค่อนข้างจะเร็ว พอเด็กเนี่ย เด็กทารกในครรภ์ได้รับ ได้รับน้ำตาลเยอะนะคะ เขาก็จะฉี่ออกมาเยอะขึ้น ทำให้ปริมาณน้ำคร่ำของคุณแม่เนี่ยเยอะขึ้น ซึ่งมีผลต่อปอดของเด็กนะคะ มีผลต่อปอดของเด็กที่อยู่ในครรภ์ ทำให้ปอดของเขาเนี่ยทำงานได้แบบไม่ ไม่ได้เต็มที่นะคะ ก็คือพัฒนาการของทางเรื่องของปอดเนี่ยจะหายใจฝึกการหายใจเนี่ยจะไม่ค่อยดี เพราะเนื่องจากน้ำในมดลูกเนี่ยเยอะมากนะคะ ก่อนคลอดเนี่ยอาจจะต้องมีการให้ยาช่วยให้ปอดเด็กทำงานได้ดีขึ้น หรือว่าคุณแม่อาจจะเกิดอาการเจ็บท้องคลอดก่อนกำหนดได้นะคะ ซึ่งคุณหมอก็เลยต้องให้ความสำคัญกับเรื่องภาวะเบาหวานขณะตั้งครรภ์กับคุณแม่ๆค่อนข้างจะเยอะนะคะ ตัวนี้แนมก็ มีการตรวจพรุ่งนี้วันนี้งดอาหารนะคะ หลังจากเที่ยงคืนงดน้ำงดอาหารเพื่อที่จะไปเจาะเลือดเบาหวานรอบแรกพรุ่งนี้นะคะแปดโมงแล้วก็เจาะหลังจากเจาะรอบแรกเสร็จเราก็จะมีการ ทานน้ำหวานนะคะ แล้วเจาะอีกทุกชั่วโมงรวมสี่ครั้ง วันนี้ก็ที่เพิ่มเติมก็จะมีวัคซีนนะคะนี่เลย เป็นวัคซีนไข้หวัดใหญ่นะคะ ก็ฉีดมาแล้วหน่วงๆแขนรู้สึกหน่วงๆแขนนิดนึง ถ้าเกิดว่าแม่ๆท่านไหนที่ ฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ มานะคะ ก็สามารถที่จะทานยาพาราได้หนึ่งเม็ดในกรณีที่ปวดเยอะทนไม่ไหวนะคะ แต่ถ้าทนไหวก็ทนในผลข้างเคียงบางท่านอาจมีไข้บางท่านไม่มีแล้วแต่คนนะคะแอมก็ติดของหวานเนื่องด้วยอาการแพ้ท้องเนี่ยทำให้เราขมปากใช่ไหมคะ พอเราขมปาก ขมปากเยอะขึ้นแล้วเราไม่อยากอาเจียนใช่ไหม เราก็จะหาอะไรทานนะคะ ซึ่งตอนนี้ที่น้ำทานได้ก็คือจะเป็น น้ำเปล่าผสมกับน้ำหวานเฮลบูบอยแบบนี้ค่ะได้นะคะแล้วก็ระหว่างที่ระหว่างวันเราก็จะมีทานช่วงบ่ายทานผลไม้เช่นมะม่วงสุกมะละกอสุกนะคะ ซึ่งคุณหมอก็บอกว่าของดก่อนนะคะ ขอให้งดไปก่อนพวกผลไม้ที่ให้ความหวานเยอะๆ ขอให้งดก่อนนะคะ ช่วงนี้ พรุ่งนี้เราดูผลกันอีกทีนะคะ ของแนมก็คืออยู่ในเกณฑ์ที่ เสี่ยงเฉยๆ ยังไม่ได้มีการวัดผลที่ชัดเจนว่าจะเสี่ยงสูงมากไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ เดี๋ยวรอพรุ่งนี้อีกทีหนึ่งแล้วน้ำจะอัปเดตผลให้ฟังกันนะคะ ก็ใครที่ ติดหวานอยู่นะคะ ก็ บอกเลยว่าจริงๆแล้วเราห้ามยากเนาะ แต่เราก็พยายามแล้วกันค่ะ พยายามเลือกทานนะคะ พยายามเลือกทานมากขึ้นค่ะ